สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการทำโมเดล 3 มิตินะครับจากภาพถ่ายด้วยโปรแกรม ContextCapture นะครับก็เริ่มต้นนะครับเราจะมี ภาพถ่ายที่ถ่ายโมเดลมาก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นการ ถ่ายภาพนะครับอันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับเดินวนรอบๆในหลายๆระดับความสูงต่างๆนะครับเพื่อให้ ได้รายละเอียดที่ ครบถ้วนนะครับ หลังจากที่เรามีรูปถ่ายแล้วนะครับก็ ตรงนี้ที่ผมถ่ายมานะครับก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ ถ่ายออกมาแล้วก็จะเป็นคล้ายๆรูปภาพที่เราพอกดเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันคล้ายๆกับจะเป็นการเล่นติดต่อกันได้นะครับ หลังจากนั้นที่เราได้รูปถ่ายรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับก็จะเปิดโปรแกรม ContextCapture ขึ้นมานะครับ แล้วกด New Project ตรงนี้นะครับนี่ผมสร้างเป็น เลข 3 New Project 3 แล้วก็นำภาพนะครับใส่ที่แถบนี้นะครับ Photo แล้วก็กด Add Photo ก็จะเลือกไปที่ Add Entire Directory นะครับก็คือเป็นการนำรูปภาพ นะครับทั้งหมดใส่เข้ามาเลยก็คือ มีหลายโฟลเดอร์ ตรงนี้นะครับ ก็ผมจะเลือกที่โฟลเดอร์ใหญ่แล้วก็ให้กด Add โฟลเดอร์ย่อยเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็น รูปถ่ายนะครับที่ด้านข้างนี้นะครับ ก็คือรูปถ่ายแต่ละรูปที่เราถ่ายมาแล้วก็ ตรงนี้เป็นกล้องจากโทรศัพท์มือถือนะครับอาจจะยังไม่มีอัปเดตฐานข้อมูลเข้ามา ที่ผมใช้เป็นกล้องของโทรศัพท์ iPhone นะครับก็ ลักษณะของเซ็นเซอร์แล้วก็ Focal Length ตรงนี้จะคล้ายๆกับ iPhone 12 นะครับ เป็น iPhone 12 นี่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีเซ็นเซอร์ประมาณ 6.85 แล้วก็ 5.31 นะครับผมก็จะมา ใส่ตรงนี้นะครับ 6.85 นะครับ ก็มี ใส่เข้าไปที่ทุกกลุ่มเลยนะครับเนื่องจากเป็นกล้องแบบเดียวกัน แล้วก็แถบตรงนี้เป็น 5.31 นะครับ Focal Length หลังจากใส่ Sensor Size กับ Focal Length เรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มรันในขั้นตอนแรกนะครับก็คือ Arrow Triangulation ก็คือกดตรงนี้ นะครับ เริ่มการ process ขั้นตอนแรก พอกด Submit แล้วโปรแกรมจะยังไม่รันนะครับก็เปิดตรงนี้นะครับสีส้มตรงนี้ ContextCapture Engine ครับ เราก็ รอ โปรแกรมทำการ Arrow Triangulation นะเพื่อหาจุดเชื่อมโยงของภาพแต่ละภาพนะครับนำมาทำเป็น โมเดล 3 มิติ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้าง นานนิดนึงนะเพราะว่าเนื่องจากรูปภาพเรา มีค่อนข้างหลายรูปภาพก็คือโมเดลเมื่อกี้นี้ผมถ่ายมาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ ประมาณ600กว่าภาพก็คือเป็นการ ถ่ายวิดีโอมานะครับแล้วก็ตัดวิดีโอ นะครับให้เป็นภาพนิ่งย่อยๆก็คือ ทุกๆ 0.1 วินาทีประมาณนี้นะครับที่แปลงออกมาเป็นภาพนิ่ง ก็เดี๋ยวเราจะ ข้ามไปที่ ช่วงที่ process เสร็จเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ หลังจากที่ run เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีแถบตรงนี้นะครับที่สามารถเข้าไปดู report นะครับรายงานของการเก็บรูปหรือว่า มาตรฐานหรือว่าคุณภาพนะครับของรูปถ่ายได้นะครับก็คือกดเข้าไปที่ คำสั่งตรงนี้นะครับ ทีนี้เราไปต่อที่แถบ 3D View ตรงนี้นะครับก็คือเราจะได้เป็น คล้ายๆรูปโมเดลตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือจะมีตำแหน่งจุด สีเขียวๆตรงนี้นะครับก็คือเป็นตำแหน่งของภาพถ่ายแต่ละภาพนะก็จะเห็นว่าอันนี้เรามีการถ่ายภาพรอบๆโมเดลนี้เลยนะครับ ก็ไปที่ขั้นตอนถัดไปนะครับกลับมาที่แท็บ General แล้วก็กดที่ New Reconstruction ตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะทำเริ่มการสร้างโมเดล3มิติแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแถบการทำงานของ Reconstruction นะครับ ก็มาที่แถบ Spatial Framework ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราจะปรับนะครับขนาดให้เป็นไม่เกินแรมของเรานะครับในการสร้างโมเดลตรงนี้ แล้วก็ขยับขอบเขตของโมเดลที่ต้องการครับก็อันนี้จะขยับ เข้าไปที่ใกล้ๆกับ โมเดลตรงนี้เลยนะครับก็คือส่วนพื้นเนี่ยเราจะไม่เอามาด้วย เอาแค่ส่วนที่ใกล้โมเดลที่สุดนะครับ เราก็จะให้โปรแกรม render ออกมานี่นะครับส่วนของโมเดลก็ กลับมาที่แถบ General ตรงนี้นะครับแล้วก็กด Submit New Production นะครับเพื่อทำโมเดล3มิติตรงนี้ออกมาก็จะตั้งชื่อว่า 3D Mate นะครับ แล้วก็รูปแบบที่ต้องการก็คือเป็น Export 3D Mesh นะครับ ก็คือ ในโปรแกรมนี้จะสามารถออกมาทำออกมาได้ทั้งเป็น 3D Mesh เป็น Point Cloud เป็นแผนที่แผนภาพมุมมองด้านบนนะครับ Orthophoto หรือว่า DSM แล้วก็เป็น 3D Mesh ที่เอาไป retouch นะครับ ก็คือเอาไปแก้ไขในโปรแกรมอื่น แล้วก็กลับมาอัปเดต เลือกรูปแบบไฟล์ Format ตัวนี้ก็เป็น ContextCapture 3mx นะครับ แล้วก็เราจะเลือก Web Ready ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเอาไป ลงที่เว็บนะครับ เพื่อไปอัปโหลด แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็กด submit เพื่อ สร้างโมเดลในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะใช้เวลาอีก สักพักหนึ่งนะครับ ในการ run ทำ production ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่เรา run ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ production เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดมาที่แถบ 3D View ตรงนี้ครับ เราจะสามารถเข้า มาดูโมเดลที่ เราถ่ายภาพมานะครับ ก็หลักๆความละเอียดของโมเดลตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความละเอียดของกล้องแล้วก็ รูปถ่ายนะครับ ก็คือยิ่งถ่ายรูปเยอะมีรายละเอียดมากหรือกล้องความละเอียดสูง นะครับ ก็จะยิ่งทำให้โมเดล มีรายละเอียดมากขึ้นครับ ก็สำหรับไฟล์โมเดลนี้ออกมานะครับ ที่บอกว่าทำออกแล้วจะได้เป็นไฟล์โมเดล 3 มิติอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นแอปตรงนี้นะครับ ที่เราเอาทั้ง2โฟลเดอร์นี้ไปวางบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็จะสามารถ เข้าดูผ่านเว็บได้เลยนะครับ ก็คืออย่างเว็บของ reisoftware.com ตรงนี้นะครับ ที่ เขียนเป็น รูปปั้น เป็นโมเดลไม้ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือสามารถกดเข้าไปลองดูโมเดลแล้วก็ลองหมุนได้นะครับ สำหรับ ถ้าท่านไหนที่จะลองใช้โปรแกรม ContextCapture ตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้อาจจะต้องลอง ติดต่อ เข้ามานะครับทาง EI หรือว่าจะเป็น ตัวโปรแกรม ContextCapture ที่เป็นเวอร์ชันของ นักศึกษานะครับ ก็จะมีที่ Education นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกของสำหรับนักศึกษา แล้วก็จะมีให้โปรแกรมลองทดลองโหลดไปใช้นะครับ ก็คือจะเป็น ContextCapture ตรงนี้นะครับ ส่วนในการ ใช้งานนะครับ ก็หลักๆของโปรแกรม ContextCapture เนี่ย จะไป เน้นงานทางด้านที่เป็นเหมือน Infrastructure นะครับ ก็อย่างยกตัวอย่าง ในวิดีโอนี้นะครับ ก็คือสามารถใช้โดรนบินถ่ายภาพแล้วก็ เก็บนะครับรายละเอียดของเมือง คือหลักๆก็จะเป็นงานที่สเกลค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างยกตัวอย่างรายละเอียดของ โมเดลของเมืองตรงนี้นะครับ เมืองทั้งเมืองก็คือหลังจากที่ถ่ายรูปภาพมาแล้ว แล้วก็นำมา process ใน ContextCapture ก็คือสามารถ ทำออกมาเป็น ทั้งเมืองออกมาได้เลยนะครับ รวมถึงอีกส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นงานทางด้าน การตรวจสอบ โครงสร้างที่มีอยู่แล้ว หรือว่างานทางด้านโรงงานอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถ ใช้โดรนบินถ่ายภาพแล้วก็ประกอบกับ กล้องนะครับ ก็คือเหมือนเราถือกล้องไปถ่ายในบริเวณต่างๆ ก็จะสามารถเก็บรายละเอียดของเครื่องจักรออกมาได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างตรงนี้ ปั๊มตรงนี้ที่สามารถซูมเข้ามาถึงชื่อสายไฟ รวมถึง บริเวณของ nameplate ของเครื่องจักรตรงนี้นะครับ ก็ สามารถเห็นรายละเอียดเป็นชื่อนะครับ หมายเลขต่างๆนะครับที่อยู่บนเครื่องจักร ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอสรุปอีกครั้งนะครับสำหรับโปรแกรม ContextCapture ก็คือเป็นโปรแกรมที่สร้างโมเดล 3 มิตินะครับ จาก ภาพถ่ายจากวิดีโอหรือจากข้อมูล Point Cloud นะครับ ก็คือสามารถทำเป็น โมเดล 3D Mesh นะครับ ความละเอียดสูง หรือว่าเป็นแผนที่มุมมองด้านบนนะครับ ก็คือแผนที่ Orthophoto รวมถึง process ออกมาเป็น Point Cloud ต่างๆ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ